มีคำถามนะคะมาจากเพื่อนๆทางแอปฟ้าค่ะถามเข้ามาว่าตัวเองนั้นทำบุญหนักมากเลยนะคะแต่ระบุผู้ไม่ประสงค์ออกนามตลอดเลยเนี่ยแบบนี้จะยังได้บุญอยู่หรือเปล่านะคะก็พอดีเลยนะคะถือเป็นจังหวะที่ดีในการทำอธิบายคลิปนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับวงการสงฆ์ออกมาหรือทำให้ผู้ที่มักจะใจบุญสุนทานเนี่ยเกิดความไม่สบายใจได้นะคะจริงๆหมอบิวต้องขอ บอกจากใจตรงนี้เลยว่าก็ขอให้ผู้ที่ปรารถนาในการสร้างสมความดีนะคะอย่ามีจิตใจที่สั่นคลอนนะหรือกำลังใจหดหายทำดีทำต่อไปค่ะถูกต้องแล้ว สำหรับคำถามนะก็ขอตอบดังนี้ค่ะผลบุญเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับออกนามหรือไม่ออกนามให้ใครรู้อยู่แล้วนะคะแล้วแต่ท่านสบายใจบางท่านออกนามแล้วเกิดความสะดวกสบายใจก็ทำได้นะคะ ผลบุญเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของทานที่เรียกว่าสัมปทาคุณสี่เดี๋ยวจะแปลความหมายของสัมปทาคุณสี่ให้กัลยาณมิตรได้ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันว้าวมากนะคะ สัมปทาคุณสี่เนี่ยแปลว่าความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ของทานที่ได้บริจาคแล้วเป็นทานอันยอดเยี่ยมมีผลมากอาจเห็นผลทันตา ตรงคำว่าอาจเห็นผลทันตาเนี่ยค่ะมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆนะคะส่วนจะเป็นเล่มไหนหมวดไหนเดี๋ยวท้ายคลิปมีเฉลยให้ค่ะ สัมปทาคุณสี่แน่นอนว่ามี4ประการนะคะวัตถุสัมปทานี่คือสิ่งแรกค่ะเรียกว่าบุคคลผู้รับทานเนี่ยต้องเป็นผู้มีศีลธรรมหรือเป็นผู้ที่ควรจะได้รับการสงเคราะห์ช่วยเหลือเช่นบางทีเนี่ยคุณไปเจอคนซึ่งกำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่เฉพาะหน้าอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ปลีเข้าไปช่วยตอนนั้นเลยก็เป็นกำลังของบุญญาฤทธิ์ที่อาจจะเข้มข้นนะคะส่วนผู้รับทานเป็นอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังบุญที่ดีทีเดียวค่ะ ถัดมาเป็นปัจจัยสัมปทาอย่างที่สองเนี่ยค่ะคือเราพุ่งไปที่ตัวเงินหรือวัตถุสิ่งของที่เราได้ทำบุญหรือทำทานออกไปแล้วนะคะควรจะมี ความได้มาโดยชอบธรรมหรือสุจริตเพื่อนๆจะเห็นว่าอย่างแรกวัตถุสัมปทาคือบุคคลผู้รับทานอย่างที่สองคือปัจจัยสัมปทาก็คือตัวทานนะคะไม่เหมือนกันนะ ต่อไปค่ะเจตนาสัมปทาอย่างที่สามเนี่ยเราต้องมีความเต็มใจค่ะในการทำบุญทำทานไม่ใช่ว่าเราสละออกไปแล้วให้ออกไปแล้วเรารู้สึกว่าจิตใจไม่ชื่นบานหรืออินแหนงแคลงใจกับ บุญที่เราทำแล้วมานั่งคิดมากเสียดายสตุ้งสตางค์นะคะเสียดายของที่ทำบุญไปนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือคุณาติเรกสัมปทา ข้อนี้หายากหน่อยค่ะแต่ถ้าใครหาเจอเนี่ยหมอบิวว่านับเป็นสุดยอดกุศลเลยนะคะก็คือผู้รับมีคุณสมบัติพิเศษนะคะก็คืออริยบุคคลที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆนะคะบางท่านเนี่ยเข้า7วันก็ดี15วันก็ดีนะคะในช่วงที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยก็ไม่ได้ทานอะไรเลยไม่ได้ฉันอะไรเลยเพราะงั้นออกมาเนี่ยก็จะหิวมากนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสพอดิบพอดีที่จะได้ถวายภัตตาหารให้ท่านได้ฉันนะคะแบบนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆและนับเป็นบุญที่ประเสริฐมากนะคะพอท่านฟังดังนี้แล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วผลบุญเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับออกนามหรือไม่ออกนามแต่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของทาน4ประการที่ว่ามานะคะส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาหาอ่านเพิ่มเติมนะคะก็เชิญได้ที่พระไตรปิฎกนะคะฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะหมวดพระสุตตันตปิฎกนะคะขุททกนิกายคาถาธรรมบทเล่ม1หน้าที่134ค่ะ